เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 26 พฤศจิกายน พันตำรวจเอกพัฒนาชัย ภมรพิบูลย์ ผู้กำกับการสภ.บางละมุง พร้อมพันตำรวจโทนพพล รัตนพงษ์เกียรติ รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.บางละมุง และพันตำรวจโทณัฐกร มงคลมหา รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.บางละมุง ร่วมแถลงผลการจับกุมนายเกริกฤทธิ์ หรือกอล์ฟ แก่นรอด อายุ 42 ปี อยู่บ้านเลขที่ 131 หมู่ 7 ตำบลลำตาเสา อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้ต้องหาคดีวิ่งราวทรัพย์ พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่า รุ่นเบลอาร์ สีน้ำเงินเขียว ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน และรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีแดง หมายเลขทะเบียน 1กไก่ทธง 4771 จังหวัดสุรินทร์ หมวกกันน็อกเต็มใบ และเสื้อผ้าที่แต่งกายในวันก่อเหตุ พร้อมเงินสดจำนวนหนึ่ง สืบเนื่องจากในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน ได้มีคนร้ายเป็นชายหนึ่งคน ขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะ ก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์กระเป๋าจำนวนบ่อยครั้ง ผู้บังคับบัญชาจึงสั่งการให้ดำเนินการสืบสวนติดตามจับกุมกลุ่มผู้ก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ที่เกิดขึ้น ต่อมาจากการสืบสวนทราบว่า คนร้ายที่ก่อเหตุคือนายเกริกฤทธิ์หรือกอล์ฟ แก่นรอด พักอาศัยอยู่ที่บ้านเช่าภายในซอยหนองไม้แก่น 10 หมู่ 7 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุ จนสามารถจับกุมได้สำเร็จ จากการสอบสวนนายเกริกฤทธิ์ให้การรับสารภาพว่าตนได้ก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ ภายในซอยข้างโรงเรียนอักษรศึกษา หมู่ 5 ตำบลนาเกลือ เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เวลาประมาณ 6 นาฬิกา ทรัพย์สินที่ได้ไปเป็นเงินสดจำนวนประมาณ 2,000 บาท หลังจากที่ได้เงินมาก็จะนำไปเที่ยวเตร่ทั่วไป โดยนายเกริกฤทธิ์ยังรับสารภาพว่า ตนได้ก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์มาแล้วจำนวนเกิน 5-6 ครั้ง ในเขตพื้นที่อำเภอบางละมุง สำหรับวิธีการในการก่อเหตุ จะใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะ และไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ขับวนหาเหยื่อที่เป็นหญิงสาวที่สะพายหรือถือกระเป๋า ซึ่งง่ายต่อการก่อเหตุ ซึ่งในวันที่ก่อเหตุครั้งล่าสุด คือวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา นายเกริกฤทธิ์ได้เห็นผู้เสียหาย ขณะที่ผู้เสียหายขับรถจักรยานยนต์ และสะพายกระเป๋าอยู่ นายเกริกฤทธิ์จึงได้ลงมือกระชากกระเป๋าจากผู้เสียหาย และขับรถหลบหนีไปทางถนนสุขุมวิท มุ่งหน้าเข้าบ้านพักที่ซอยหนองไม้แก่น 10 หมู่ 7 ตำบลหนองปรือ ก่อนมาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกุมได้ในที่สุด ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหา วิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ พร้อมส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อย่างไรก็ตามผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อของคนร้ายรายนี้ สามารถมาแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่สภ.บางละมุง สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวก รวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้